สวัสดีครับป๊อกนะครับผมช่อง poksaisanim นะครับผมตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะเดินทางไปที่เชียงดาวนะครับผมการเดินทางนะครับผมเดี๋ยวเราจะแวะ ระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทริปนี้เราจะไม่รีบนะครับผมเพราะว่าเราจะไปนอนที่นั่นประมาณ1คืนนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวแล้วก็จิบกาแฟระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าถึงที่โน่นปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกรอบนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นลานจอดรถของถ้ำเชียงดาวนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจอดรถกันตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับผมเพื่อไป ที่ถ้ำเชียงดาวนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเข้ามา ที่บริเวณถ้ำเชียงดาวนะครับผมก็ ต้องใส่แมสเข้ามานะครับผมเพราะว่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ น้ำล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับผมทางข้างหน้านะครับ บริเวณในถ้ำนี้ค่อนข้าง มืดนิดหนึ่งนะครับผมก็จะมีไฟส่อง ระหว่างทางนะครับ เมื่อกี้นะครับผมเข้าไปข้างในมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อากาศจะมีน้อยนะครับผมจะหายใจค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะครับผมแต่เข้าไปข้างในเราก็ต้องใส่แมสกันไว้นะครับผมก็ ข้างในก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะครับผมก็เราจะจ่ายประมาณ200 บาทนะครับผมไกด์เขาก็จะถือตะเกียงนะครับผม ตะเกียงแล้วก็นำทางเราไปข้างในนะครับผม เข้าไปข้างในค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับผม ร้อนมากนะครับผมข้างในคือจะมีจุดที่ให้ไหว้พระ แล้วก็อะไรสวยๆงามๆเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกจากถ้ำเชียงดาวแล้วก็มุ่งหน้าไปทางเมืองคองเลยนะครับผมระหว่างทางก็จะไม่มีอะไรขายเนาะเราก็ต้องหาอะไรกินแถวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงที่เมืองคองแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักนะครับผมที่พักคือ บ้านนอกฮอกควายนะครับผมก็คือทำไมถึงเป็นชื่อนี้นะครับผมมาดูจะมีควายนะครับผม ที่นี่คือบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยงามเลยนะครับผมตอนที่เรามาถึงนี้นะครับผมฝนตกนะครับผมตอนที่เรามานี่เป็นหน้าร้อนครับผมพอดีพายุเข้าฝนก็เลยตกลงมานิดนึงนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ผมมาอยู่ที่ที่พักนะครับผมที่พักที่เราจองกันไว้นะครับผมก็จะเป็นบ้าน2ชั้นเนาะ มันจะมีที่นี่มันจะมีอยู่หลายหลังนะครับผมประมาณ 4-5 หลังนะครับผมก็หลังของเราจะเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมเพราะว่ามี2ชั้นเนาะวันนี้เราก็มากัน5คนนะครับผม ก็ในราคาปกติก็จะอยู่ที่ 3,500 บาทต่อ1หลังนี่นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลา 3 โมงนะครับผมที่เรามาถึงตรงนี้เนาะ ก็ถ้าเราเดินทางจากใน ตัวเมืองเชียงใหม่มาที่นี่นะครับผมก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมเพราะว่าระยะทางจาก เชียงใหม่ไปเชียงดาวก็ค่อนข้างขับรถแบบสบายนะครับผมตอนนี้เขาทำถนนก็กว้างอยู่นะครับผม แล้วก็จากเชียงดาวเนี่ย เลี้ยวซ้ายมาทางถ้ำเชียงดาวนะครับผมเพราะว่าที่พักเนี่ยก็จะอยู่หลังดอยเนาะดอยเชียงดาวก็จะข้ามดอยมานิดหนึ่งนะครับผม ก็ไม่นิดละครับผมก็ไกลอยู่นะครับผมที่จริงระยะทางมันก็จะประมาณ20 กิโลนะครับผมจากถ้ำเชียงดาวนะครับแต่เราจะใช้เวลาจากถ้ำโน่นนะมาที่นี่นะครับผมใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเลยนะครับผมเพราะว่า ทางขึ้นค่อนข้างจะเป็นเขาเป็นดอยแล้วก็ทางจะแคบนะครับผมคนที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาก็ต้องใช้ความชำนาญในการขับนิดนึงนะครับผม ช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็คนค่อนข้างจะจองเต็มกันข้ามเป็นเดือน2เดือนเลยนะครับผมเราไม่ค่อยชอบแบบผู้คนเยอะเนาะเราก็เลยหนีมาหน้าร้อนซะงั้นครับผมก็ไม่ค่อยมีคนพักเยอะเท่าไหร่นะครับผมเราจองไว้เราโทรมาจองก็ว่างอยู่เราก็เลยจองเลยนะครับผมเพราะที่นี่เราตั้งใจแบบอยากมาตอนปีใหม่แล้วครั้งหนึ่งครับผมแต่เผอิญไม่ว่างเนาะที่พักเต็มครับผมคือมีเวลาว่างครับแต่ที่พักเต็มเราก็เลยไม่ได้มากันนะครับผมรอบนี้เราก็เลยขอแก้ตัวเนาะแก้ตัวมากัน ตอนนี้แดดออกกันแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวพาทัวร์ในห้องนะครับผมก็ทีมงานก็ฟังเพลงอยู่นอกเนาะเนี่ยนะครับผมในห้องนอนนะครับผมก็จะมีเตียง ก็จะเห็น ทุ่งนาเลยนะครับผมสวยงามมากโผล่ออกไปนอกหน้าต่างนะครับผมตอนนี้ข้างห้องฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม เมื่อกี้ทัวร์ห้องชั้นล่างแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องชั้นบนกันนะครับผม ชั้นบนนะครับผมอากาศดีมากครับผมก็ เรายืนอยู่ตรงอ่างน้ำนะครับผม มองไปทางทุ่งนานะครับผมทุ่งนาอยู่ข้างหลังกล้องนี้นะครับผมนี่ โหอากาศดีมากเลยแล้วก็ตอนนี้ลมโกรกเย็นสบายครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีชั้น3นะครับผม ชั้น3ก็คือขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับผมบันได ช่วงที่ผมมานี่นะครับผมก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับผมก็มาแต่พายุเข้าเนาะก็เลยมีฝนตกนิดนึงนะครับผมช่วงหน้าร้อนนะครับผมก็คนไม่ค่อยเยอะผมโทรมาถามเนาะแล้วก็ห้องว่างพอดีผมก็เลยจองมาเลยครับผมก็ที่นี่จะมาพักประมาณ1คืนนะครับที่นี่นะครับผมเคยวางแผนจองไว้ตอนหน้าหนาวนะครับผมพอดีคิวยาวนะครับผมก็คือที่พักเต็มนะครับผมเพราะว่าหน้าหนาวที่นี่อากาศจะดีมากนะครับผมใครสนใจที่จะพักที่นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไป พักผ่อนเนาะแล้วก็ไปหาอะไรกินตรงที่พักแล้วนะครับที่นี่นะครับผมเขามีจำหน่ายหมูกระทะนะครับผมก็ราคาเป็นชุดเนาะชุดละประมาณ500 บาทนะครับผมสามารถทานได้ประมาณ 3-4 ท่านนะครับผมก็ถ้าใครไม่อิ่มก็สามารถซื้อหมูเพิ่มได้นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็หิวแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปที่พักกันเลยครับผม สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่านิดๆนะครับผม ก็ตื่นมาสักตอน 6 โมงแล้วนะครับผมแล้วก็มาถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวสักครู่เราจะไปทานอาหารเช้ากันที่ข้างหน้ารีสอร์ทนะครับผมที่นี่เขาจะมีอาหารเช้านะครับผมให้บริการนะครับผมเพียงท่านละ250 บาทครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับมาถึงที่เราทานอาหารเช้ากันแล้วนะครับผมที่นี่ก็จะมีข้าวต้มนะครับที่เขาเอามาให้เนาะแล้วก็จะมีพวก ที่ชงกาแฟนะครับผมกาแฟนี่ก็สามารถกินได้เลยแล้วก็จะมีเป็นขนมปังปิ้งนะครับผม ตรงนี้ นะเราก็สามารถปิ้งขนมปังตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอข้าวต้มสักแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็วิวดีนะครับผม360 องศาเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินกลับไปที่รถนะครับผมก็เราจะเช็คอินออกจากที่นี่แล้วแล้วก็เราจะกลับบ้านเลยนะครับผมไปที่เชียงใหม่เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะแวะร้านกาแฟริมทางนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟตรงปากทางเข้าถ้ำเชียงดาวนะครับผมก็มาแวะจิบกาแฟแล้วก็ชาร์จแบตนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนไฟดับเนาะพายุมานิดหน่อยนะครับผมแต่ฝนไม่ตกมากนะครับผมก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะกลับเชียงใหม่กันเลยนะครับผมครับผมยังไงก็ฝากช่อง poksaisanim ด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ใครชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย